เป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาบอกครับผมเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับผม
แปดซี่บัดมือ เม่นวะ แปดซี่เนาะ แต่เมื่อเขาลือเคยอย่างก็ได้ความเมาอ่ะ ก็ได้เนาะความเมาแปลกเนาะ พญาเมืองกล้องชมแล้วเดินทางมาที่ มะพร้าวพญานาคนะครับมะพร้าวพญานาค ที่ชาวบ้านถูกเลขกันบ่อยนะครับ งวดที่แล้วแม่นิดดวงเฮงนะครับองค์ลงแล้วก็เขียนเลขให้นะครับ เลือดหลุดไปแต้มเดียวนะครับงวดที่แล้วนะครับแต่ว่า เลขเก่ามีคนมองเห็นหกห้าหกอยู่แต่เป็นเลขเก่าเลยไม่ได้สนใจนะครับเลยเป็นเลขเก่า วันนี้นะครับ ทีมงานเราพาคุณผู้ชมมาจุดธูปขอ ให้ เอฟ ซี สามตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับผมเข้าคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับมะพร้าวพญานาค ดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่ดูเหมือนไหมครับเราให้ดูชัดๆนี่นะครับ วงกลมเหมือนมากนะครับเป็น อันนี้เป็นเลขอะไรนะครับวงกลมไปเลยแล้วเป็นขึ้นชูเหมือนพญานาคเลย มะพร้าวพญานาคให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ บางทีจะเห็นเลขเลยใครเห็นเลขก็พิมพ์มาหน่อยนะครับ นี่ครับมะพร้าวพญานาค นี่ครับ เป็นมะพร้าวพญานาค นะครับจุดไปแล้วทุกคนนะครับ คำมาดูว่าการจุดธูป เป็นธูปพญานาคด้วยนะครับทุกคนนะครับธูปพญานาคจะเป็นเลข มาแล้วอาจจะเป็นเลขสี่หรือเลขแปดก็ได้นะครับดู เป็นหัวโผล่มาแล้วนะครับ หัวโผล่เหมือนพญานาคนะครับรอดูพิมพ์รอครับสามตัวจะเป็นตัวไหนนะครับพิมพ์รอไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลข มะพร้าวพญานาคนะครับที่โด่งดังออกทีวีไปแล้วนะครับ ที่โด่งดังออกทีวีไปแล้วงวดที่แล้วนะครับ นะครับ เรามาดูว่าเลขออกมาหรือยังนะครับ เลขก็ไม่ชัดนะทุกคนดูครับ เลขไม่ชัดนะครับ แปดนะครับจะเป็นหัวเหมือนหัวพญานาคด้วยเด้อเนี่ย ด้านบนเหมือนหัวพญานาคนะครับแปดสี่หรือแปดอะไรแปดสี่ ทำไมมีแค่สองตัวนะครับออก ไม่หมดแล้วมีแค่สองตัวนะครับ แปดสี่จะมีจุดรอยข้างบนนะครับ เหมือนหัวคนหรือเหมือนหัวพญานาคเมื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เอฟ ซี ดูดีๆนะครับมี สังเกตดูดีมีรอยดำๆอยู่ ข้างบนเหมือนกับหมวก หรือว่าสามแปดสี่นะครับ แปดกับสามตัวเดียวกันได้เลยนะครับหรือว่าสามแปดสี่หรือแปดแปดสี่บ่ เอาดูดีๆนะครับทุกคนดูดีๆนะครับ มะพร้าวพญานาค มาดูเลขกันให้ท่านในวัดเป็นคนจุด
เอ้า
ทำไมมีแค่สี่ตัวงงมากเลย
มีสองตัวครับอัศจรรย์อีก
มีไอ้สองตัว
ครับ
<laughs> แต่ว่าเห็นด้านบนมันคืออะไรนั่น เห็นเงาเงาบนเหมือนหมวกอะไรเนี่ย เน้องเห็นไหมบนเลขแปดคืออะไร ดูดีๆนี่นะข้างบนบนเลขแปดเนี่ย
เราจะให้ ให้บอกว่า
ปริศนาอีกแล้ว
ซื้อบนหรือเปล่า
คือบนบ่
ซื้อบนหวยบน
หวยบน
ครับ
ชี้บนนะครับไปเที่ยวลาวกันได้นะแปดสี่หรือว่าแปดแปดสี่ได้เนาะ
ใช่
ครับอันนี้ ลองดูนะครับทุกคน
อืม
ก็ได้ประมาณนี้นะครับแปดแปดสี่ก็ได้หรือว่าแปด แปดสี่ กาก็ลองออกออกออกนั่นแหละ นะครับ
จะออกไม่ออก
ออกไม่ออกไม่รู้นะครับงวดแล้วโด่งดังออกทีวีไปแล้วเนาะ หลายช่องด้วยตรงนี้นะครับ
โอ้เป็นทั้ง ต้นเลย
ฮะ
เป็นทั้งต้น
ต้นอื่นจะเป็นเหมือนกันเนาะ
ใช่
ยองยองมาเลยนะ
ยองยองมาแล้ว
อืมไม่ใช่จะเป็นอีกบ่
โอ้ทำไมเห็นลางๆ
ทูบเสียงไทยเราก็ได้แล้วเลข ก็เป็นแค่แปดสี่นะครับทุกคนเห็นแปดสี่แล้วก็มี จุดดำๆอยู่ด้านบนเหมือนกับชี้ถูกนะครับ แปดสี่นะหรือว่าแปดแปดสี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดูในทูปเอาทุกคนนะครับ เป็นปริศนานะครับเป็นปริศนาอีกแล้วนะครับ มะพร้าวพญานาคเราไปเที่ยวประเทศลาวก่อนก็ได้นะครับ ไปเที่ยวฝั่งโค้งก่อนก็ได้นะครับมะพร้าวพญานาค วันนี้ได้เดินทางมาที่ บ้าน บ้านน้องกงตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มะพร้าวพญานาคให้โชคนะครับ ก็ถูกตั้งแต่มะพร้าวพญานาคตั้งแต่เห็นก็มีคนถูกเลขถูกหวยบ่อยนะครับทีมงานเราก็เลยต้องมานะครับมาตาม ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ตามให้ทุกงวดเนาะ กับแปดสี่นะครับเลขแปดสี่ตัวเดียวเอาสองตัวนะครับแปดสี่ เห็นแค่สองตัวแปดสี่งวดนี้ เลขไม่เยอะเห็นไม่เยอะนะเห็นแค่แปดสี่ นะก็เป็นแนวทางให้ทุกคนทุกท่านให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ติดตามไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนได้เลยนะครับพรุ่งนี้ หรือวันนี้ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนนะครับ นะเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลใหญ่ถ้ามีโอกาส จะมาตามอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับดูก่อนว่าจะมีเวลามาหรือเปล่า กดติดตามกดรอให้กำลังใจไว้รอไว้เลยนะครับเพื่อไม่พลาด เรื่องราวดีๆเลขหวยเด็ดๆดังๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเราจะไปที่นั่นนะครับ ของบ้านไปดูแล้วนะครับทุกคน
เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาบอกครับผมเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับผม
เป็ดซี่บัดมือ เม่นวะ เป็ดซี่เนาะ แต่เมื่อเขาลือเคยอยากก็ได้ความเมาอ่ะ ก็ได้เนาะความเมาเปลกเนาะ พยายามมือกล้องมาเนี่ย ดำดำ เกิด ชี้ถูกเนาะ
ไม่มีใครเขียนดิ
ดำดำ
อืม
เป็ดสี่โอ้ตัวเดียว เลขทุบ ทุบพญานาคเป็ดสี่
หมดน้อย ออกเลขหมด เลขออกเลข <laughs> เลขออกเลข
เป็นแนวทางให้เด้อทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะครับ แปดสี่แปดสี่เจ้าของเขาว่าแปดสี่เหมือนกันนะครับ เจ้าของเขาว่าแปดสี่เหมือนกันอ่ะเป็นแนวทางให้นะครับ ก็เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วทุกคนทุกท่านเนาะ ของบ้านไปดูแล้วนะครับทุกคน
เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผมเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับผม
แปดสี่บัตรมือ เม่นวะ แปดสี่เนาะ แต่เมื่อเขาเขาลือเคยอย่างก็ได้ควางเมาอ่ะ ก็ได้เนาะควางเมาเปลกเนาะ พยายามมือกล้องมาเนี่ย ดำดำ เกิด ชี้ถูกเนาะ
ไม่มีใครเขียนดิ
ดำดำ
อืม
เป็ดสี่โอ้ตัวเดียว เลขทุบ ทุบพญานาคเป็ดสี่
หมดน้อย ออกเลขหมด เลขออกเลข <laughs> เลขออกเลข
เป็นแนวทางให้เด้อทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะครับ แปดสี่แปดสี่เจ้าของเขาว่าแปดสี่เหมือนกันนะครับ เจ้าของเขาว่าแปดสี่เหมือนกันอ่ะเป็นแนวทางให้นะครับ ก็เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วทุกคนทุกท่านเนาะ